ประกันสังคมโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกแล้ววันนี้ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม หกสี่ สำหรับ ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ พร้อมบอกวิธียื่นทบทวนสิทธิ์ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PN Smile อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปดูเงินเยียวยารอบเก็บตก และวิธียื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ ประกันสังคมโอนเงินเยียวยารอบเก็บตกตามมาตรการเยียวยาโควิด ให้แก่ผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ในวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม หกสี่ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยานะคะ แต่เงินยังไม่เข้าบัญชี ให้รีบดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด่วน สำนักงานประกันสังคมนะคะ ได้มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตน ม สามสาม ม สามเก้า ม สี่สิบ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในรอบเก็บตก วันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยา แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินเยียวยาเข้าบัญชีนะคะ วิธีเช็คสิทธิประกันสังคมก็คือ หนึ่ง เข้าเว็บไซต์ของประกันสังคม สอง กดคลิกตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยา ตามสถานะผู้ประกันตนนะคะ ก็ให้เลือกดูว่าเราเนี่ยเป็นผู้ประกันตนมามาตราใดก็เลือกมาตรานั้นนะคะ สาม กรอกเลขบัตรประชาชนและรหัสยืนยันที่เห็นบนหน้าจอ สี่ กดตกลง ห้า ระบบจะแสดงผลการได้รับสิทธิ์ หากได้รับสิทธิ์จะขึ้นตัวอักษรสีเขียว ให้ผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หากไม่ได้รับสิทธิ์จะขึ้นสีแดงนะคะ ก็ให้รีบดำเนินการยื่นยื่นทบทวนสิทธิ์ที่สำนักงานประกันสังคมโดยด่วน ผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งคือ ให้ดำเนินการตรวจเช็คสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม สอง เมื่อดำเนินการเช็คสิทธิ์ล่าสุดแล้วนะคะ แต่พบว่ายังไม่ได้รับสิทธิ์ หรือขึ้นสถานะสีแดงให้รีบดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิประกันสังคม สาม ยื่นทบทวนสิทธิผ่านประกันสังคม โดยสามารถทำได้สองวิธี ได้แก่การส่งไปรษณีย์ไปยังสำนักงานประกันสังคม หรือเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคมใกล้บ้าน สี่ เตรียมเอกสารการทบทวนสิทธิ์ โดยต้องดาวน์โหลดแบบฟอร์มเอกสารการทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคม เลือกดาวน์โหลดเอกสารตามมาตราของผู้ประกันตนนะคะ ห้า กรอกเอกสารให้ครบถ้วน ประกอบด้วย แบบฟอร์มเอกสารลงชื่อระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย แนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเสร็จ สลิปชำระเงินอื่นๆเพิ่มเติม ระบุเบอร์ติดต่อกลับเพื่อให้เจ้าเพื่อให้เจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมติดต่อกลับได้นะคะ นำส่งเอกสารโดยการนำเอกสารที่กรอกอย่างสมบูรณ์แล้วส่งมาหาที่สำนักงานประกันสังคมที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มทางไปรษณีย์ นับตามวันประทับตราไปรษณีย์นะคะ เงื่อนไขผู้ที่สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้คือ หนึ่ง มาตรา สามสิบสาม ผู้ประกันตนที่อยู่ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด เยียวยาใน เก้า ประเภทกิจการ สอง มาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนที่มีฐานทะเบียนเป็นผู้ประกันตนใน ยี่สิบเก้า จังหวัดเยียวยาภายในเดือนกรกฎาคม หกสี่ สาม มาตรา สี่สิบ ผู้ประกันตน สิบสาม จังหวัดแรกที่สมัครภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสี่ และจ่ายเงินภายในวันที่ สิบ สิงหาคม สองห้าหกสี่ และกลุ่ม สิบหก จังหวัดหลังที่สมัครและชำระเงินภายในวันที่ สาม สิงหาคม หกสี่ โดยสำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธินะคะ ก็สามารถยื่นทบทวนสิทธิได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ นะคะ การทบทวนสิทธิประกันสังคมนะคะสำหรับผู้ที่ส่งเรื่องทบทวนสิทธิให้กับประกันสังคมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้รอการอัปเดตสถานะอีกครั้ง หากเข้าเกณฑ์เยียวยาก็จะได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ โดยสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่า ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยมีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ ซึ่งพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง กาญจนบุรี สาม ชลบุรี สี่ ฉะเชิงเทรา ห้า ตาก หก นครปฐม เจ็ด นครนายก แปด นครราชสีมา เก้า นราธิวาส สิบ นนทบุรี สิบเอ็ด ปทุมธานี สิบสอง ประจวบคีรีขันธ์ สิบสาม ปราจีนบุรี สิบสี่ อยุธยา สิบห้า เพชรบุรี สิบหก ปัตตานี สิบเจ็ด เพชรบูรณ์ สิบแปด ยะลา สิบเก้า ระยอง ยี่สิบ ราชบุรี ยี่สิบเอ็ด ลพบุรี ยี่สิบสอง สงขลา ยี่สิบสาม สิงห์บุรี ยี่สิบสี่ สมุทรปราการ ยี่สิบห้า สมุทรสงคราม ยี่สิบหก สมุทรสาคร ยี่สิบเจ็ด สระบุรี ยี่สิบแปด สุพรรณบุรี ยี่สิบเก้า อ่างทองนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเงินเยียวยารอบเก็บตกและวิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับคนที่ไม่ได้รับสิทธิ์ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ